อืม อร่อย
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับหรือว่า สิบหมื่น นะวันนี้ครับผมจะมาทำคลิปเซอร์ไพรส์เมียหรือว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์เมียหรอกก็จะพาเมียไปออกเดทครั้งแรกหลังจากที่ผมแต่งงานกับเมียนะก็ไม่เคยพาเมียไปกินอะไรแบบว่าหรูๆเคยกินแต่ส้มตำเต็มที่ก็อาหารตามสั่งแต่วันนี้พาเมียไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นหรูๆเดี๋ยวผมจะบอกว่าร้านอะไรไอ้มาเนี่ยไอ้มาเนี่ยมาเนี่ยแต่งงานกันมาไม่เคยไปออกเดท2 ต่อ 2เลยมีแต่แบบไปเป็นครอบครัวแล้วก็ไปแบบเป็นหมู่คณะนั่นแหละก็เมียผมบ่นหิวอาหารแบบว่าแพงๆนิดนึงก็จะพาไปกินวันนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าเมียจะถูกปากหรือเปล่ารู้สึกดีใจไหม
ดีใจค่ะ
เหมือนร้องไห้นะเมียผมเหมือนร้องไห้อันนี้ดีนะอีกคนหนึ่งเดี๋ยวอีกคนหนึ่งออกเนี่ย
อะฮะ
คนนี้จะยุ่งเลย ตอนนี้นะเรายังไม่ผ่านสี่แยกประเวศเลยรถโคตรติดฝากถึงผู้บริหารด้วยนะ อันนี้ไม่ได้อะไรนะแค่พูดให้ฟังให้เห็นว่ารถติดเยอะจริงๆโอเค กว่าจะถึงเนี่ยถ้าเกิดออกหลุดแล้วขึ้นทางด่วนได้เลยแป๊บเดียวเลยเดี๋ยวไปเจอกันพระราม 9ดีกว่า ตอนนี้ครับก็ถึงเซ็นทรัลพระราม 9แล้วนะคือตอนนี้ผมมาจอดรถอยู่ชั้น 4 เดี๋ยวเราไปดูร้านอาหารก่อนผมดิวกับร้านอาหารไม่ได้แล้วร้านอาหารเขาอยู่ชั้น 7ป่ะนี่ครับมาถึงแล้วครับชั้น 7 นะตรงข้ามโรงหนังคือฮอนโมโนซูชิครับไม่ต้องเอะใจนะตอนที่ผมเป็นนักมวยนะผมมากินร้านนี้บ่อยเพราะว่าเจ้าของร้านเป็นลูกพี่ผมเอง ที่รักอยากกินเมนูไหนอย่ารอเมนูมาก่อนนะไม่รู้ว่ามีเมนูอะไรบ้างอย่ารอให้เมียผมเรียกน่าจะกินอันที่สุดๆของร้านนี้เลยอะเลยเดี๋ยวผมเล่าก่อนทำไมผมถึงพาเมียมากินฮอนโมโนซูชิเพราะว่ามันเป็นร้านลูกพี่เก่าผมอย่าผมขึ้นรูปให้ดูให้ฮะเชฟบุญธรรมที่เป็นหัวหน้าค่ายมวยแล้วแกก็เปิดร้านอาหารด้วยแต่ก่อนผมต่อยมวยเสร็จแล้วผมก็ไปกินแล้วเมียผมก็บ่นว่าอยากกินซูชิอยากกินอันนู้นถึงทีละต้องพามากินสักทีละเพราะว่าวันวาเลนไทน์วันที่14ก็ไม่ได้พาไปไหนไม่ได้ให้ของขวัญเลยวันนี้ถือว่าให้แล้วนี่ เนี่ยลูกกินน้ำไปก่อนนะโอเคเดี๋ยวรอดูเมนูว่าจะมีเมนูอะไรบ้างครับตอนนี้ครับเมนูมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่สวัสดีครับสวัสดีครับมีเมนูอะไรแนะนำบ้างพี่
แนะนำนี้เลยค่ะ เป็นโอโคโนมิหรือบุฟเฟ่ต์นะคะ
ไหนครับ
ทางร้านจะมีทั้งหมด 3 ราคา เริ่มต้น 799 แค่ 799 ก็ได้ทั้งเล่มนี้แล้ว
7 9ได้ทั้งเล่มเลยเอาอันนี้ไปเลย
ทั้งเล่มนี่เลยเหรอ ใช่ค่ะ อันนี้ไปเลย
เอาเมนูอื่นมา
ค่ะ ราคาที่ 2 นี่คือ 999 ค่ะ ในแผ่นนี้บวกเพิ่มขึ้นมาสำหรับคนชอบทานหอยเชลล์เนื้อ
โอ้ โอเค
แต่อันนี้ยังไม่พอทีนี้
อันนี้ไม่พอมีอีกใช่ไหมพี่
แนะนำตัวนี้
โอ้โห
1499 ค่ะ เป็นราคาสูงสุดหลากหลายทานได้ทุกเมนูเลยค่ะ อันนี้เน้นๆเลยคือ โฮกะ
โอ้อัน
คำใหญ่ๆโตๆ
นี้ดีนะอ่ะหยอดให้ที่รักเอากินอันไหนเอาไหน
เออเอาอันนี้ดิ
<laughs> กุ้งก็
โอเคนั้นผมกินโปรนี้เลยอันนี้ผมออกเดทกับเมียครั้งแรกนะพี่
ได้เลยค่ะ ออกเดท
ได้พี่ต้องจัดแบบว่าเซอร์ไพรส์ดีๆมาเลยนะโอเคครับไปอย่ารอดูว่าพี่เขาจะเซอร์ไพรส์อะไรมาให้ครับ
<laughs> ได้เลยค่ะเลยค่ะ ค่ะ
นี่ครับเมียผมเรียกเป็นเมนูนี้นะแต่บอกไปก่อนคือเมนู1499เนี่ยมันสามารถกินพวกเนื้อกินพวกอะไรได้หมดเลยนะกินพวกที่อยู่ในเล่มเนี้ย นี่แต่ผมก็เคยกินแล้วอร่อยแต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะเปลี่ยนหรือเปล่านี่นะเมียผมว่าเนี่ยแหละมากิน
หิวมากเลยอ่ะ หิวมาก
โอเคเรารอดูอาหารดีกว่า ตอนนี้ครับอาหารมาเรียบร้อยแล้วโคตรน่ากินเอาปลาให้แม่กูนี่ครับดูนี่เอาไปกินไปลูกระวัง
เอามาเอามานี่เอามานี่
เอาใส่ไม่รู้เลี้ยงตกไปหาคนมาช่วยเลี้ยงใหม่นะเนี่ยเอาใส่ให้ลูกกินตรงนั้น ลูกบอกใช่ไหมลูกใช่ไหม
อ้าว
ไม่เอาใบไม้เร็วๆเห็นไหมลูกผมเลี้ยงเยอะเหมือนกันพี่ครับเมนูนี้ชื่อว่าอะไร
โอ้บอกเอาไปมา
โฮตาเตะคานิมิโซะหรือหอยเชลล์ในซอสมันปูย่าง
เรียกง่ายๆคือหอยเชลล์ในซอสอะไร
ไม่ไหนเช็ดให้ไม่ไหนเช็ดให้
ซอสมันปู
ได้เราอย่าไปเรียกภาษาญี่ปุ่นนะเขาเลย ดูนะ
ร้อนไหมเนี่ย
ไม่ร้อนกินเลย อร่อยมากพี่อย่าเพิ่งไปครับนี่อันนี้เมนูอะไร
หอยเชลล์ในชีส
หอยเชลล์ในชีส ดูนะชีสยืดๆเลยนะนี่ ใครที่อยากมากินนะผมไม่ค่อยรู้เรื่องเมนูนะแต่ผมรู้ว่ามันทีเด็ดแน่นอนดูนะ
อร่อย อืมชีส ชีสแน่นมาก
นี่ หัวเชลล์ตัวใหญ่มาก
อืม
ปกติผมกินแต่ตัวละนิโป้เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นปลาไหลย่างนะ อร่อย
อืม
เดี๋ยวจะกินเริ่มกินนี้กัน รุ่งนี่ดู
อืม อืม
พี่ครับอันนี้เนี่ยอะไรครับ
เนื้อวากิวค่ะ
วากิววากิวนะ
เพราะว่ากิวอะชิมหน่อยดิ แย่งกันกิน
เดี๋ยวเก็บไว้ตากล้องกินด้วย เป็นไงความรู้สึกไงหายปวดหัวยัง
อืม
หัวใจวันที่14 กุมภาส่งของมาให้ดูเยอะเลยอยากได้อันนู้นอยากได้นี้ไม่ซื้อพามากินหายเครียดแล้ว
ไม่ได้สักอย่าง อ๋อไม่เอาไม่เอา
มากินนิดนึง อันนี้ครับเพิ่งลงจากเตาเลยครับมันปูย่างมันปูย่างหุ่นเนื้อปูนะ ว่ะร้อนๆเอาให้เมียกิน ให้เมียยักป้อนนะเอาด้วยป้อนรู้ดีนะเอาเลยอ้าม
ปล่อยได้กิน ร้อนไหม
ยังไงเอ้ยยังไง อันนี้ไม่ใช่จานเดียวสั่งมานะอันนี้คือบุฟเฟ่ นี่ผมไม่ใช่กินอย่างเดียวต้องให้บอลกินด้วยเอาบอลกินนึกชิมเยอะไปเปล่า
ครับ นี่เลย อืม
ชิมนิดหนึ่ง
หืม
อันนี้ยำแซลมอน
ยำแซลมอนหน่อยชิมชิป้อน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 
เออ
อร่อย นี่ครับมาอีกแล้วครับเมนูหนึ่งอันนี้คืออะไรครับพี่
ซูชิตับห่านหรือซูชิปลาไหลย่าง
จะกินเหรอ
โอเคครับชิมก่อนเลยดูนะดูนะดูนะ
ดูหน้าลูกคุณ เอานี้ไหม
นี่ครับอาหารมาส่งแล้ว คือผมบอกพี่เขาจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบมาเลย นี่นะผมกินหอยเชลล์ก่อนเลยมาน่ะเอามาไม่เป็นไรนี่นะดู นี่นะดูนะ เข้มข้น เนื้อเนี่ย สุดยอด ป้อนป้อนป้อน กินไปติดคอ ผมอยากให้ติดคอ เมนูพิเศษมาอันนี้อยู่ในชุดเดียวกันนะอยู่ในชุด 1,499 นะดูนะอยากกินอันแรกสาหร่ายเขาบอกชิมสาหร่ายก่อน สาหร่ายนี้คือจากญี่ปุ่นเลยกินปุ๊บนึกถึงญี่ปุ่นเลยสาหร่ายแท้ละเอาจริงใส่กุ้งเคยเห็นห่ออยู่
อันนี้ก็ไม่ใส่หัวนะไม่ได้กิน
นี่ พวกนั้นนะห่อกันนะพับอย่างเงี้ย เปลืองนี่แบบนี้ดีกว่านี่ห่อแบบนี้ อันนี้มั่วเลยนะนี่มั่วเลยโอเคนี่นะนี่
อร่อยไหม
ที่รักกินหน่อยที่รักกินหน่อย
อยากกินแซลมอนอ่ะ
เมียผมนี่กระยึกกระจ๋าอยากกินแซลมอนอยากกินแซลมอน
เอาป้อนหน่อยส
เดี๋ยวป้อนิป้อนป้อน อร่อยนะ ตอนนี้ผมได้กินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วพอดี เชฟบุญธรรมแกเข้ามาดูในร้านด้วยนู่นแกเข้ามาในร้านนะเดี๋ยวผมจะไปทักทายแกหน่อยนะมื้อนี้อาจจะไม่ต้องจบก็ได้นะลูกพี่เก่าเราอย่างเงี้ย เชฟครับเชฟครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีอ้าวนะ <laughs> สบายดีนะ
สบายดีครับผม
เห็นแต่ผู้จัดการเขาบอกว่ามีเพจรีวิวเป็นนักมวยด้วย
โอ้ไม่ได้รีวิวขนาดนั้นหิวหิวคิดถึงเชฟเลยพาแฟนมากินร้านนี้โอเค
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับภรรยาอยู่ไหน
ครับขอบคุณครับ ภรรยานั่งอยู่ตรงโต๊ะนั่งอยู่กับลูกครับโอเค
ละโอเคเดี๋ยวเชฟไปทักเขาหน่อยเนาะเพราะว่าไม่ได้เจอนานมาก
ได้ครับได้ ได้ครับได้ครับโอเคมาไม่ครูไม่ครูทุจ้ากันรู้ทุจ้ากันรู้
นะโอ้
ว้า
ลูกผมไม่สนใจเลยครับโอเค
อิ่มแล้วใช่ไหมแสดงว่าอิ่ม
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอิ่ม
แล้วอิ่ม
นี่อิ่มแล้วใช่ไหมครับ
แล้วกินแล้ว
เพราะอะไรเลย อิ่มแล้วใช่ไหมครับวันนี้ทานอะไรไปบ้างวันนี้
โอ้โหชุด1499ครับคืออร่อยมาก
อืม วันนี้ทานตัว 1,499 โอเค
ๆใช่ครับใช่ครับ มีเมนูเพิ่มมาเยอะเลย
ใน YouTube ของโค้ชนายหรือว่า
ครับผม
สิบหมื่นเนี่ยก็จะมีแบบเขาเรียกว่า ก็จะเล่นเกมนอกจากกินแล้วก็เล่นเกมใช่ไหม
ใช่ผมเป็นสไตล์เล่นเกมเพื่อเอาชนะ
<laughs> ฉะนั้น ให้เชฟร่วมสนุกด้วยหน่อย
ได้ครับได้ครับ
นะก่อนจะไปเนาะก่อนจะกลับ
ได้เลยครับ ได้ครับ
ถ้าโค้ชนายชนะจะได้2เด้งเด้งที่1เดี๋ยวเชฟเลี้ยงเอง
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณเลย
นะ <laughs> นะเด้งที่ 2ก็จะได้รางวัลพิเศษอีก
ครับ ครับ
นี่ได้2รางวัล
ถ้าใครอยากดูว่าผมแข่งเกมอะไรก็สามารถไปกดติดตามได้ที่ช่องไหนครับเชฟ
ช่องเชฟบุญธรรมพากิน
ครับมีเพจเกี่ยวกับมวยด้วย
ใช่ช่อง
ช่อง
44 เชฟบุญธรรม
ใช่ครับก็มี
นะครับ หลังจากแข่งนี้ใช่ไหมต้องไปดูที่นู่น
ครับ โอเคถึงจะรู้ว่าผมเสียตังค์หรือไม่เสียตังค์โอเค
นะ
ไปดูช่องนั้นกันดีกว่าครับป่ะ โอเคครับตอนนี้ครับผมแข่งกับแข่งกับพันพยัคฆ์เสร็จเรียบร้อยนี่คือเพื่อนร่วมค่ายผมได้ก่อนนะพันพยัคฆ์เชฟบุญธรรมผมจะมีรายการใหม่คือเส้นทางลูกผู้ชายผมจะไปสัมภาษณ์พันพยัคฆ์ตั้งแต่ค่าตัวหลักพันยังหลักแสน แล้วตอนนี้กลับมาเหรียญหลักหมื่นอยากรู้ชีวิตของพันพยัคฆ์ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์ให้ทุกคนได้ดูแน่นอนตอนนี้ครับก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วอร่อยมากๆแล้วผมไปถ่ายคลิปกับช่องเชฟบุญธรรมมานะตะกี้นะโอ้โหอยากรู้ไหมอยากรู้ว่าผมเป็นอะไรนะลองไปติดตามในช่องเชฟบุญธรรมได้แต่อันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะฮอนโมโนซูชิผมได้เข้ามากินนะถ้าเกิดใครสนใจที่อยากมากินแบบผมก็ดูรายละเอียดใต้คลิปได้มีหลายสาขามากๆในกรุงเทพมี20สาขาได้เนาะมีเยอะจริงก็สามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้ครับป่ะคลิปนี้ก็นี่แหละพาเมียมาออกเดทครั้งแรกก็มากินร้านเชฟบุญธรรมอร่อยไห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 ม
อร่อยมาก อร่อยมาก คุ้มมากอิ่มมาก
โอเคโอเคเดี๋ยวคลิปอื่นน่าจะพาคนอื่นมา
แน่นมาก
<laughs> โอเคไปก่อนดีกว่าโอเคบ๊ายบาย